เลขตัวต่อไปหมายเลขเจ็ดเบอร์เจ็ด หมายเลขเจ็ดครับเบอร์เจ็ด เดี๋ยวให้ดีนะเบอร์เจ็ด หมายเลขเจ็ดครับเบอร์เจ็ดหาที่นั่งได้เลยครับแจกตัวใหญ่ครับเบอร์เจ็ด
หมดแล้ว
หมายเลขเจ็ดครับเบอร์เจ็ดครับไปกันต่อ หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขสาม หมายเลขสาม ดูให้ดีนะเบอร์สามเลือกบัตรรอเลยครับเบอร์สาม หมายเลขสาม หมายเลขสาม หมายเลขสามครับไปกันต่อครับหมายเลขครับ เบอร์สี่ หลักเดียวตัวเดียวครับเบอร์สี่ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ครับเบอร์สี่ เบอร์สี่เลือกบัตรรอรอบหน้าเลยครับพี่จ๋า เบอร์สี่ครับไปกันต่อ หมายเลขครับ ยี่สิบหก หมายเลขยี่สิบหก เลือกบัตรเลือกเบอร์รอเลยน้องเบอร์ยี่สิบหก เอออันตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละเบอร์ยี่สิบหก คุณพี่ครับข้างในว่างครับเดินเข้ามาได้เลยครับเบอร์ยี่สิบหก หมายเลขยี่สิบหกจัดการเลยไปกันต่อครับหมายเลขครับเบอร์สิบแปด เบอร์สิบแปด
สิบแปด
หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปด สิบแปดนะครับไปกันต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่ สิบสี่วิ่งก่อ มีเพื่อนด้วยครับเบอร์สิบสี่เบอร์ยี่สิบหกเบอร์สิบแปดเบอร์เจ็ดถูกต้องถูกต้องโต๊ะนี้ครับเกมสามโต๊ะเลยรอบนี้ หมายเลขสิบสอง
สิบสองสิบสอง
สิบสอง
สิบสอง
เบอร์สิบสอง
สิบสอง
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยเกมไหมเบอร์สิบสอง เกมไหมครับ สิบสองครับยังไม่เกมครับไปกันต่อ หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขสิบห้า สิบห้า
ห้า
สิบห้าบิงกอ แนวไหนครับตรวจสอบหน่อย เบอร์ครับหนึ่งหมื่นบาท หนูโอนพันหนึ่งใช่ไหม เลือกบัตร เอาเท่าไหร่ครับสี่ใบห้าสิบครับแปดสิบบาทได้สิบใบ ถ้ากล่องใหญ่สามใบ
ทุกคนเรามาเล่นบิงโกกัน
เล่นมิโกนั่งรอบนี้ได้เลย มีอีกไหม
ถ่ายเลยถ่ายเลยตั้งวิดีโอแล้ว
ด้านนี้ด้านในสแกนเงินสดครับ
สวัสดีชาวบริษัท แล้วเราแบบสี่แบบนี้นะ ทุกคนเรามาเล่นบิงโกกันนะคะ
เล่นใหม่ครับรอบใหม่ครับนั่งได้เลย
เล่นบิงโกกัน ไม่ได้แน่ ถ้าคุณเดียวได้ตัวใหญ่
หมายเลขแรกครับเบอร์แรก หมายเลขแรก หมายเลขเบอร์ยี่สิบเจ็ด หมายเลขยี่สิบเจ็ด
ไหนไม่มีสักอันเลย
วางได้เลยครับเบอร์ยี่สิบเจ็ด
เอาให้ได้นะพี่ฟิล์ม
สักอัน
หมายเลขยี่สิบเจ็ด
นี่เลย
ยี่สิบเจ็ดครับไปกันต่อ
ยี่สิบเจ็ดเออโอเค
หมายเลขตัวต่อไป หมายเลขครับเบอร์แปด
เบอร์แปด
หมายเลขแปด หมายเลขแปด
อีสอนอีสอนอีสอนชนะ
หมายเลขแปด
อีสอนเป็นโก
ลุ้นต่อครับไปต่อหมายเลขครับเบอร์ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
หมายเลขยี่สิบแปด หมายเลขยี่สิบแปด
แม่ขอดูไหม
ยี่สิบแปดนะ ยี่สิบแปดไปกันต่อเลยหมายเลขครับยี่สิบห้า เอาช่วยกันวางครับเบอร์ยี่สิบห้า ช่วยกันวางช่วยกันวาง ยี่สิบห้าครับไปกันต่อ หมายเลขครับเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ สิบสี่วิ่งจอ เบอร์แปดเบอร์สิบสี่เบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบแปด ถูก